การประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.รัฐวิสาหกิจผู้ให้บริการสาธารณูปโภคด้านน้ำประปาแก่ประชาชนในพื้นที่ 74 จังหวัดทั่วประเทศ ยกเว้นกรุงเทพมหานคร นนทบุรี สมุทรปราการ และพื้นที่ที่บริหารจัดการน้ำประปาโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สงสัยไหมครับว่ากว่าจะมาเป็นน้ำประปาสะอาดให้เราเปิดใช้จากก๊อกได้ มีขั้นตอนและกระบวนการอย่างไรบ้าง ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับกปภ.มีสถานีผลิตน้ำกระจายอยู่ในพื้นที่การให้บริการทั้ง 234 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งเป็นระบบการผลิตที่ได้มาตรฐานและทันสมัย ขั้นตอนการผลิตน้ำประปาของกปภ.เริ่มต้นจากการสูบน้ำดิบไปยังสถานีผลิตน้ำ ปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบโดยการเติมสารเคมี ประกอบด้วยสารส้ม ปูนขาวและคลอรีน ลงในน้ำดิบในปริมาณที่เหมาะสม จากนั้นน้ำดิบจะไหลผ่านระบบกวนเร็ว ให้สารเคมีผสมกับน้ำดิบ เพื่อช่วยในการสร้างตะกอน ปรับค่าความเป็นกรดด่าง กำจัดจุลชีพและสาหร่ายที่ปนมาในน้ำดิบ น้ำดิบที่ได้รับการปรับสภาพแล้วจะถูกส่งขึ้นไปยังบ่อแบ่งน้ำ เพื่อควบคุมปริมาณน้ำเข้าถังกวนช้า และถังตกตะกอนแต่ละถัง น้ำจากบ่อแบ่งน้ำจะไหลมายังถังกวนช้าทำให้ตะกอนที่มีขนาดเล็กรวมตัวเป็นตะกอนที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากขึ้น สามารถตกตะกอนได้ด้วยแรงโน้มถ่วง จากนั้นน้ำจะไหลสู่ถังตกตะกอนเพื่อแยกตะกอนออกจากน้ำ ซึ่งตะกอนที่มีขนาดใหญ่จะตกลงสู่ก้นถัง และถูกระบายออกสู่รางระบายตะกอน น้ำใสที่ผ่านการตกตะกอนแล้วจะไหลล้นเข้ารางรับน้ำไปสู่ถังกรองน้ำ ซึ่งทำหน้าที่กรองตะกอนขนาดเล็กที่ยังหลงเหลือจากถังตกตะกอนโดยให้น้ำไหลผ่านทรายกรองเพื่อให้ได้น้ำที่มีความใสสะอาด น้ำใสที่ได้จะเติมสารคลอรีนในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อฆ่าเชื้อโรค หลังจากผ่านขั้นตอนการปรับปรุงคุณภาพน้ำแล้ว น้ำสะอาดหรือที่เรียกว่าน้ำประปา จะเก็บไว้ในถังน้ำใสรอการจ่ายไปยังบ้านเรือนของประชาชนต่อไป และขั้นตอนสุดท้ายคือการจ่ายน้ำประปา ซึ่งมี 2 วิธีครับ ได้แก่วิธีที่ 1 การจ่ายน้ำประปาจากหอถังสูง โดยการส่งจ่ายน้ำประปาจากหอถังสูงนั้น จะใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำจากถังน้ำใส ขึ้นไปพักไว้บนหอถังสูง แล้วจ่ายน้ำประปาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก วิธีที่ 2 คือการจ่ายน้ำประปาด้วยเครื่องสูบน้ำ เป็นการสูบน้ำจ่ายผ่านเส้นท่อโดยตรงไปยังบ้านเรือนของประชาชน ซึ่งทั้ง2วิธีต้องใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องในการสูบจ่ายน้ำประปา เพื่อให้สามารถส่งน้ำไปได้ไกล และให้บริการประชาชนได้อย่างเพียงพอและทั่วถึง เมื่อทุกบ้านเปิดก๊อกก็จะได้รับน้ำประปาที่สะอาด เพราะในทุกขั้นตอนของการผลิตน้ำประปาของกปภ.มีการควบคุมดูแลเพื่อให้น้ำประปาที่ผลิตได้มีคุณภาพ เป็นไปตามข้อแนะนำขององค์การอนามัยโลก พร้อมทั้งยังได้การรับรองมาตรฐาน Water is Life จากกรมอนามัย ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมครับว่ากว่าจะมาเป็นน้ำประปาสะอาดต้องผ่านขั้นตอนและกระบวนการมากมาย ใช้พลังงานไฟฟ้าเติมสารเคมีเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำและฆ่าเชื้อโรค ตลอดจนพัฒนาระบบและเทคโนโลยีในการควบคุมการผลิต เพื่อให้ทุกคนได้ใช้น้ำประปาที่สะอาด ปลอดภัย และได้มาตรฐานอย่างมั่นใจ น้ำทุกหยดมีค่า มาร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่ากันนะครับ การประปาส่วนภูมิภาค มุ่งมั่นเพื่อปวงชน สู่ความยั่งยืน